สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขณะนี้นะฮะอยู่กับรายการแกว่งเท้าหาบ้านนะฮะ ซึ่งเราจะชวนไปแกว่งแต่เรื่องบ้านๆเท่านั้นครับผม และรายการนี้นะฮะ จะพาคุณผู้ชมนะครับไปได้รับรู้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้าน ซึ่งจะได้จากเจ้าของบ้านที่เราจะไปเยี่ยมเยียนบ้านแต่ละหลังนะฮะ และตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ หมู่บ้านซึ่งเป็นบ้านชื่อดังของจังหวัดอุดรธานีนะฮะ นั่นก็คือหมู่บ้านที่ชื่อว่าบ้านรุ่งเรืองนั่นเองครับผม แล้ววันนี้ผมก็นัดไว้กับคุณพี่ที่ชื่อว่าพี่ชัยนะครับ เพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนบ้านเขานะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่ชัยเขาจะให้มุมมองอะไรกับเราบ้าง ตามผมมาเลยครับ
Sunday morning rain is falling. Still some covers share some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mood that I'm in. But things just get so crazy, living life gets hard to do. And I would rather hit the
เอาละครับ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญนะฮะที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ นั่นก็คือพี่ชัยนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับพี่ชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม อยากให้พี่ชัยเนี่ยแนะนำตัวหน่อยครับ เป็นใครชื่ออะไรทำอาชีพอะไรอยู่ครับผมพี่
อ๋อได้ครับผม
ครับ
ผมชื่อนรงค์ชัยธาตวากรนะครับทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว
ครับผม ครับ
เล็กๆครับผม
เล็กๆแล้วธุรกิจส่วนตัวที่พี่ว่าเนี่ย
อ๋อขายก๋วยเตี๋ยวฮะ
ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูครับผม
ชื่อร้านว่า
อ๋อก๋วยเตี๋ยวบัวใหญ่ครับ
อยู่ที่
หน้าโรงเรียนหมากแข้งครับ
อ๋อครับผมชาวอุดรต้องไป ลิ้มชิมรสอยู่นะฮะ
ครับเขารู้จักดีครับ
ครับผมพี่เป็นคนจังหวัดอุดรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฮะพื้นเพจริงๆก็อยู่อำเภอบัวใหญ่
บัวใหญ่
ครับจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อ
อ้าวผมเป็นคนโคราชครับผม
อ๋อเป็นคนโคราช
คนโคราชกันเอง
คนโคราชนี้น้าหมูพงเทพนี่คนโคราชไหมฮะ
โอ้ใช่ฮะใช่ฮะแต่คนละอำเภอกัน
อ๋อ อืมครับผม
น้าหมูคนละอำเภอผมอยู่บัวใหญ่เขาอยู่ สีคิ้วถ้าผมจำไม่ผิด
อ้าวแล้วแสดงว่าก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับย้ายมาที่นี่
ผมมาอยู่ที่นี่10 ปีครับผม
10 ปีครับผมย้ายมาอยู่ที่นี่10 ปีแล้ว
ครับผมมาขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้ก็นานนะเนี่ย
นานฮะนาน
ครับผม ทีนี้ผมอยากจะถามพี่อะครับว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องของบ้านนะครับพี่ พี่จะนึกถึงอะไร
บ้าน
ครับผมบ้าน
บ้าน
นึกถึงอะไรดี
พักผ่อนครับ
พักผ่อน
ผมคิดว่าถ้าเหนื่อยจากงาน
ครับ
เข้าบ้าน
เข้าบ้าน
พักผ่อนมีเวลาส่วนตัวเยอะ
อื
จะกิ่งจะเดินจะ
ม
บ้านผมอะนะ
นะของเราใช่ไหม
ใช่อะผมแก้ผ้าเดินใครก็จะว่าผมอะ
<laughs> นะ
ปิดประตูปิดหน้าต่างให้มิด
ครับแล้วก็วิ่งเลย
ใช่ฮะเดินเต็มบ้านโทงโทงโทงเลย
<laughs> นะระวังนะครับเพื่อนบ้านแถวนี้นะ
เอาผมดูแล้วไม่มีฮะไม่มีปัญหา
<laughs> ถ้าเกิด พูดถึงว่าจินตนาการของพี่เนี่ย ที่อยากจะมีบ้านเนี่ยอยากจะมีบ้านแบบไหนยังไงเคยจินตนาการไว้ยังไงฮะ
เอาความคิดตอนที่เรายังไม่มีบ้านเนาะ
ครับใช่ตอนนั้นตอนที่เรายังไม่มีบ้าน
เนาะ ถ้าเรามีนะบ้านสักหลังนึงเราก็อยากมีห้องนั่งเล่น
ครับ
เนาะมีครัวที่ใหญ่ๆ
ครับผม มีครัว
มีห้องน้ำที่ยักษ์ๆมีห้องนอนที่เบิ่มๆอะไรประมาณนี้
ก็คือทุกอย่างใหญ่บิ๊กเบิ้มหมด
เออให้มันดูดีดูแล้วสบายชอบอะชอบอะในความคิดตอนที่เราอยากมีนะ
ครับครับ รู้สึกว่า ขอสบาย
ก็ขอชอบอะไรที่มันใหญ่ๆครับผม
ไหนๆก็ซื้อบ้านแล้วใช่ไหมฮะครับผมแล้วตอนนี้ที่ได้มาเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็พอใจฮะ
พอใจ
พอใจ
ดีไหม
ดีฮะทุกวันนี้ก็อยู่ตลอด ถ้าไม่อยู่เนี่ยจะแย่
<laughs> แล้วบ้านรุ่งเรืองหลังนี้ครับพี่ลักษณะของบ้านเป็นยังไงครับพี่
อ๋อลักษณะของบ้านก็เป็นบ้านเดี่ยวครับ
ครับผม บ้านเดี่ยว
เป็นบ้านเดี่ยวฮะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวที่มีห้องนอน3ห้องนอน
สามห้องนอน
ครับผม
อ่า
2ห้องน้ำครับ
สองห้องน้ำ
แถมอีกหนึ่งที่จอดรถครับ
หนึ่งที่จอดรถ
ครับผมแถม
ห้องนอนมีสามห้องเลยเหรอ
ครับผมห้องใหญ่หนึ่งห้องเล็กสอง
แล้วสองห้องน้ำอีก
ครับ
อืม มีที่จอดรถให้ด้วย
มีครับแถมครับ
แถม
แถม เสียแถมให้ครับผม
พร้อมนะฮะ
ครับ
นี่ถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวใหญ่นี่ก็อยู่ได้นะตรงนี้
อยู่ได้อยู่ได้สบายสบายเลยครับ
ครับผมว่าห้องนอนก็มีเยอะ
ครับผม
ห้องน้ำก็มีพร้อม
มีพร้อม
ที่จอดรถก็มีและพี่อยู่ที่นี่มา
ครับ
กี่ปีแล้วครับพี่
อ๋อ 3 ปีแล้วครับ
3 ปี
อยู่ที่นี่3 ปีแล้ว
3 ปี แต่พี่มาอยู่ที่อุดรนี่10 ปี
ครับผม
เท่ากับว่า7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ ไม่ได้เลือกที่จะ
อ๋อ ยังไม่มีบ้านจะอยู่ฮะตอนนั้นยังเช่าเขาอยู่
อ๋อตอนนั้นเช่าเขาอยู่
ครับ ตอนนั้นเช่าเขาอยู่ตอนนี้มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว
ครับผม7 ปีผ่านไปรู้สึกว่า
ไวเหมือนโกหก
ไวเหมือนโกหก <laughs> รู้สึกว่าตัดสินใจว่าเห็น
คิดถูกฮะ
ที่นี่ เลยอยากจะมีบ้านแล้ว
อ๋อก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้อบ้าน
ใช่ครับ
ผมก็ไปหาดูทั่ว
อืมอืม
เออโครงการนี้เป็นไงโครงการนั่นเป็นไง
อ๋อก็เข้าไปสำรวจ
ครับผมครับผม
บ้านเขาก่อน
ไปดูบ้านตัวอย่างเขาบ้าง
ครับ
เนาะแล้วก็เออ มาถูกที่นี่อะ
อืม
มาตก
ถูกใจ
มาตกหลุมรักรุ่งเรือง
กดไลค์เลย
ครับผม
ก็เลยมาอยู่ที่นี่ครับผม
ครับผมณ ปัจจุบัน
ที่บ้านหลังนี้ครับ
ครับ
บ้านแสนสุขหลังนี้เนี่ย
ใช่ฮะ
พี่ชอบส่วนไหนของบ้านครับ ชอบอยู่ส่วนไหน
อืมให้ผมพูดตรงๆผมชอบทุกสิ่งของบ้านเลยครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นนั่งเล่นห้องนอนห้องครัวห้องน้ำผมชอบหมด
อืมชอบทุกส่วนของบ้าน
ครับผมชอบหมดเลย
เอาแล้วบ้านหลังนี้พี่ที่พี่ซื้อมาเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ชอบตรงไหนของบ้าน
อ๋อชอบดีไซน์
ครับผม
ชอบการออกแบบของบ้าน
อืม
ดูแล้วมันเหมาะเจาะดีนะครับ ดูแล้วไม่อึดอัด ดูแล้วดีฮะสบายตา
อืม เหมือนความรู้สึกผมนะที่เข้ามาบ้านไม่อย่างเงี้ยมันรู้สึกโปร่ง
ปัญหามันจะโปร่งๆโล่ง
โปร่งๆโล่งๆคือบางบ้านมันก็อาจจะด้วยดีไซน์อะไรผมก็ไม่รู้นะแต่มันอาจจะอึดอัดไปบ้าง
ๆครับ บางคนบางหลังก็จะเตี้ยลงมาทำให้การระบายอากาศไม่ดี
อ่าใช่ครับใช่ใช่ ครับแต่ที่นี่จะโปร่งจะโล่ง
ครับจะโปร่งจะโล่ง
ครับผม
อยู่สบายฮะไม่แออัดเลย
แล้วอย่างนี้เนี่ยกิจกรรมที่พี่ชอบทำที่บ้านส่วนใหญ่พี่จะทำอะไรฮะ
อ๋อปกติเราก็ทำงานนอกบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
ก็วันไหนถ้าหยุดไม่ได้ทำงานเราก็จะมีปาร์ตี้เล็กๆหาซื้ออะไรมาปิ้งมาย่างกิน
อืม อืม
กับเพื่อนฝูงที่รู้ใจ
อืม
นะครับกับลูกกับเมียบ้างอะไรประมาณนี้ก็
ครับ
ทำให้มันชิวๆอะง่าย
อืม ปาร์ตี้สังสรรค์คือไม่ต้องออกไปข้างนอก
ๆครับครับไม่ต้องออกไปข้างนอกโดยเสียเงินโดยใช้เหตุอันนี้เราอยู่บ้านเราสบาย
อ่าเรา อ่า สบายชิลๆครับ
ปิ้งย่างอยากกินอะไรก็ซื้อมาใช่ไหมครับอยากกินกุ้งซื้อกุ้ง
อืม
อยากกินปลาซื้อปลาแล้วก็มาทำกันกินกันเอง
อืมครับผม ก็แสดงว่าพื้นที่ที่เนี่ย ก็ต้องกว้างขวางพอสมควร
โอเคฮะพอได้ฮะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าพื้นที่แคบมันคงจัดไม่ได้
ครับใช่ใช่
นะครับผม แล้วอะไรทำให้พี่คิดตัดสินใจที่จะซื้อบ้านในโครงการของบ้านรุ่งเรืองเนี่ยครับพี่ครับ
อืมผมคำนวณถึง
อืม
ทำเลที่ตั้ง
ทำเลที่ตั้ง
ครับการเดินทางไปมาที่สะดวก
การเดินทาง
แล้วเราก่อนที่เราจะซื้อบ้านสักหลัง เราก็ต้องดูก่อนใช่ไหมครับว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
นี่ผมอยู่รุ่งเรืองโครงการสาม
สามแล้ว
เออทำไมเขามีหนึ่งสอง
หนึ่งสองอ่าใช่
เออ แล้วผมมองเห็นตอนอยู่ผมมาอยู่สาม
ครับ
ผมเห็นเขาทำสี่แล้ว
สี่แล้ว
เออเฮ้ยแสดงว่าหมู่บ้านนี้มันโอเคว่ะ
ครับผม
อย่างน้อยก็มีมาก่อนหนึ่งสองก็ยังอยู่ใช่ไหมครับแสดงว่าหมู่บ้านนี้อืม
อ่ายังอยู่ มันต้องขายได้
เขาต้อง ใช่ฮะคุณต้องมีเขาต้องมีคุณภาพ
อ่า ครับ
มีมาตรฐาน
อืม
คุณจะทำอะไรขายคุณทำไม่ดีขายครั้งเดียวจบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เขาทำมา หนึ่งสองผมอยู่สามใช่ไหมครับเห็นอนาคตที่เขากำลังสร้างสี่สร้างห้าลงเขาเยอะแยะมากมาย
สาม อืม
นี่
ก็คือที่ได้ยินมาก็ผุดมาแล้ว
ครับใช่ครับใช่
กำลังสร้างอยู่คือห้า
ใช่ฮะ
แล้วก็
ก็โครงการต่อไปอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
มีต่อหกเจ็ดแปดเก้า ก็อีก10 ปีข้างหน้าก็อาจจะ
อาจจะเป็น 12 13 เอออะไรประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับผม
รุ่งเรือง 30อะไรเงี้ยฮะ <laughs> ใช่ไหมฮะ
ถือว่าเป็นโครงการที่ ผม
กดไลค์
ครับผม
ครับผมตามกระแสกดไลค์นิดนึงทีนี้ครับพี่ชัยครับ ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ย
ครับ
อยากจะได้บ้านเอาว่าผมอยากได้เลยดีกว่า
เอาตัวคุณเองเลยนะครับ
เนี่ยเพราะตอนนี้ผมก็ไม่มีบ้าน
อ่าฮะ
ผมก็นอนใต้ทางด่วนไป
โอ้
ครับผมอยากได้บ้านเนี่ย ผมอยากถามพี่ครับผมต้องดูอะไรบ้างแนะนำผมหน่อย
ให้ผมเป็นคนแนะนำใช่ไหมครับ
ใช่ครับว่าผมต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง
ในความคิดของผมใช่ไหมครับ
ใช่เลยพี่
ดูบ้านเราต้องดูหลายๆโครงการใช่ไหมครับ
ครับ
ดูหลายๆโครงการจะมีข้อเปรียบเทียบกันมากมาย
อืมครับผม
เออทำเลที่ตั้งเป็นยังไง
ครับผมทำอะไรที่ต้องเป็นไงบ้าง
ความคุ้มค่าของเขาเป็นยังไงเออ
ครับ
ความปลอดภัยของโครงการเป็นยังไงถ้าอยากจะได้บ้านสักหลังใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องดูให้ละเอียดเพราะบ้านซื้ออย่าซื้อบ้านหนึ่งหลัง อย่าไม่ใช่ซื้อแล้วเราเสียใจ
ครับ
เสียตังค์ไปแล้วได้ของไม่ดีมา
อ่าใช่ใช่
เออ คือของดีของฟรีของถูกไม่มีในโลก
ฮะ
เราต้องพิจารณาผมอยากแนะนำว่า นะไปสำรวจดีๆบ้านสักหนึ่งหลัง
สำรวจดีๆครับผม
ทำเลที่ตั้งความคุ้มค่า
ทำเลที่ตั้ง
ราคาความปลอดภัย
ความคุ้มค่าราคาความปลอดภัย
การเดินทางไปมาสะดวกไหมเออไม่ใช่โครงการเขาทำมานู้นอยู่ไกลๆเมืองนู่นโอ้ย
ครับผมเดินทาง ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้
ใช่ลำบากมากอย่างเงี้ยเราต้องดูเราต้องพิจารณา
จะ ออกจากบ้านไปซื้อมาม่าสักห่อโอ
โอ้ย
้
2 กิโล 3 กิโลอย่างเงี้ยไม่คุ้มไม่คุ้ม
อ่า ครับผมก็คำนึงถึง หลายๆอย่างอย่างที่พี่พูดไปเนาะ
ครับผม การไปมาความสะดวกในการเดินทางความปลอดภัยนะครับ
อืม ครับผม
ลองพิจารณาดูเองถ้าคุณอยากได้
ได้ครับ
นะครับถ้าจะมาอยู่ใกล้ผมก็ได้นะครับ
อ่ามีสักหลังไหม
แต่ผมว่า แม่โครงการเขาเต็มหมดแล้วของผมโครงการผมเต็มนี่แหละเขาเปิดตัวไม่กี่เดือนนี่
<laughs> แถวนี้ เต็มหมดแล้ว
เต็มอู80 หลังของผมสามนะครับ
แล้ว
ข้างหลังสี่เต็มอีกคนอยู่เพียบเลยของผมสาม
สี่เต็มอีก อ๋อที่เป็นข้างหลังนั่นสี่
ครับของผมสามข้างหลังนะสี่
ก็เต็มทุกที่
แต่จริงๆผมอยากสี่นะแต่ผมมาได้อยู่สามแม่ ผมอยากอยู่ข้างหลัง
อืมข้างหน้าก็ดีแล้วล่ะพี่ง่ายๆนะฮะ
อ่าโอเคโอเคข้างหน้าก็ดี
ครับเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยว
ครับ
แล้วข้างบ้านพี่ออกเดี๋ยวผมมาอยู่นะ
ได้ได้ฮะได้ฮะเขาจะขายอยู่นะดิเห็นว่าเขาจะขายอยู่
อืม พูดถึงขาย
อืม
บ้านหลังนี้เมื่อกี้บอก3ห้องนอน
ครับ
2ห้องน้ำ1ที่จอดรถ
อือฮึ
บ้าน2ชั้นนะครับราคาอยู่ที่
เออไม่ถึง2 ล้านนะ
ไม่ถึง2ล้าน
ครับผม
เอาว่าไม่ถึง2ล้านแล้วกันแต่เท่าไหร่เราขอไม่บอกดีกว่า
ครับผม
แล้วไหนๆผมก็มาถึงบ้านพี่ละวันนี้เนี่ย
ครับมาจังหวัดอุดรนี่นะครับ
จังหวัดอุดรแล้วอยากจะเที่ยว
เออเที่ยว
อยากจะเที่ยวอยากจะเที่ยว
เที่ยวอะไรล่ะครับเที่ยวแบบไหน คำว่าเที่ยวมันก็มีเยอะแยะเที่ยวกลางวันเที่ยวกลางคืนเที่ยวอะไรอุดรมีหมดฮะ
อย่าง อืม ดูดิหน้าอย่างผมเนี่ยนะฮะพี่ชัยครับ ไม่ต้องถามเลยกลางวันกลางคืน
อ๋อหน้าตาอย่างนี้เนอะหน้าหื่นๆอย่างนี้เหรอ
<laughs> กลางวันครับ
ครับกลางวัน
หน้าตา
เอาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วกันเนาะเออ
ครับ อ่า
อย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเราก็มีศาลเจ้าปู่ย่า
ศาลเจ้าปู่ย่า
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง
มีท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ถ้าจะเอาแบบ โบราณโบราณเก่ามาอีก
โบราณ
นู่นบ้านเชียงฮะ
บ้านเชียงโบราณนี่หมายความว่า
ครับผม
อะไรเอ่ย
คือวัตถุโบราณนะ
วัตถุโบราณที่บ้านเชียง
ครับผมเป็นพวกหม้อ
อืม
ไห อะไรประมาณนี้เป็นของเก่านะครับ
อืม ใครอยากได้อะไรที่เก่าๆ
ไปนู่นเลยครับอ่ยู่ที่นั่นครับ
แกๆ ทุกอย่างอยู่ที่นั่นหมดอ๋อ
ใช่แล้วฮะ
โอเค
บ้านเชียงนะฮะเขาเลยมีชื่อว่าของเก่าบ้านเชียงนะครับ
อ๋อครับผมเดี๋ยวผมต้องไป
ไปทำไมครับ
บ้าน ไปดูของแก่
ออกไปดูของเก่า
บ้านเชียงนะฮะ
ครับผมครับผมแนะนำได้แค่นี้แหละครับผม
ครับผม ครับก็วันนี้นะฮะเราก็มาแกว่งเท้าหาบ้านของพี่ชัยนะฮะถึงที่เลยทีเดียวนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่ชัยมากครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมที่ อำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ให้โอกาสเราเข้ามาเยี่ยมเยียนบ้านนะครับแล้วพบกับแกว่งเท้าหาบ้านได้ในตอนหน้าที่อุดรเหมือนเดิมครับผมแล้วเจอกันวันนี้ผมขอไปบ้านเชียงก่อน ไปหาของเก่า
ไปดูของเก่า
ไปหาของแก่
โอ้ยอยู่นั่นแหละไปหาเอาเยอะแยะ
<laughs> พี่ชัยไม่สนใจของแก่มั้งครับพี่
โอ้ที่บ้านก็แก่แล้วครับ
<laughs> ระวังนะ <laughs> โอเคครับเจอกันครับสวัสดีครับ
อืม ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ